อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟาซ่านะครับราชินีฟินิกซ์นะครับก็เป็น skin ที่สุ่มแบบนี้อีกแล้วคือสุ่มแบบนี้ครับประเด็นคือแม่งโคตรแพงเลยครับเพราะก่อนหน้านี้ที่พี่เพิ่งสุ่ม map ของ Magic Chest ไปเนี่ยพี่โดนไปประมาณ 6,700 นะครับแล้วเพชรพี่เพิ่งฟื้นคืนชีพมานะครับตอนนี้มีอยู่ 25,800 นะครับ 25,806 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบนี้เนี่ย นักสุ่มเกลือในตำนานอย่างเราเนี่ย <laughs> ทำไมแบบว่าพอพูดถึงนักสุ่มเกลือในตำนานแล้วก็รู้สึกท้อใจไงก็ไม่รู้เหมือนรอบนี้ก็จะโดนอีกแล้วเนี่ย คืออย่างน้อยๆนะพี่ว่ามันมีหลัก 5,000 อยู่แล้วครับพวก skin พวกเนี้ยนะเอางี้พี่จะไม่รู้หรอกว่าพี่จะกดไปเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยหักลบเอาละกันเพราะว่าพี่จะสุ่มแบบว่า สุดยอดการสุ่มเลยคือกดสูงสุดอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนี่เมื่อวานพี่สุ่มฟรีไปทีหนึ่งมั้ง แล้วก็ได้แต่วงไปแล้วนะ มา สุ่มฟรีครับ สุ่มฟรีไปแล้วนะก็ไม่ได้อะไรนะครับมาดูสุ่มสูงสุดนะครับครั้งแรกนะครับ175ดาวนะครับพี่มีดาวอยู่ทั้ง400เพราะว่าอย่างที่พี่บอกแหละพี่เปิดทุกวัน นะครับ ก็ได้กรอบมานะครับได้กรอบอันนี้ของคลอสนะครับ ก็โอเคอยู่นะเสียไปไม่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้มัน100กว่าๆนะครับอาจจะเสียไม่ถึงด้วยนะครับเพราะว่าหักลบกันเมื่อกี้มีดาวด้วยนะพี่ก็ลืมจดดาวไว้นะพี่จดแต่เพชรไว้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาหักลบกันที่หลังกดซูมอีกครั้งหนึ่งครับมันเขียนว่า534นะครับ โอ้พี่มีดาวอยู่อ่ะ มันสุ่มสูงสุดมันจะใช้เพชรหมดเลยมันไม่ใช้ดาวหรือเปล่าลองกดดูครับไม่เป็นไรครับ534เพชรครับถ้ามันหักดาวก็ดีถ้ามันไม่หักดาวเดี๋ยว พี่ค่อยไอ้นี่เอา หักดาวไปหมดแล้วนะ ได้ตั๋ว มา150นะครับ อ๋อเมื่อกี้มีตั๋วด้วยนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีตั๋วอยู่80นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปนับตั๋วมันก็ได้ครับเพราะว่าที่สุดแล้วเรานับจำนวนเพชรที่เราเสียไปพอครับ รู้สึกว่าสุ่มครบ100เนี่ยตัวกิจกรรมเนี่ยเขาจะให้ตั๋ว60ใช้เพชรครบนะครับ ก็ได้มา3แล้วนะได้มา3แล้ว อันนี้นี่ยังไม่ครบครับได้รับรางวัลชิ้นที่4มันก็จะได้ตั๋ว300คือมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เนี่ยเพชรพี่เนี่ย เสียไปประมาณ200นิดๆแต่เสียดาวไปประมาณ400นะครับมาสุ่มต่อครับ คือมันจะได้อันสุดท้ายอยู่แล้วแหละ จะเสียมากเสียน้อยเท่านั้นเองครับ เหมือนการขุดอ่ะ อันนี้เราได้มา300นะครับ ได้โอ <laughs> ได้โอเลย ได้โอเลย คือพี่ไม่ได้อยากได้ skin อะไรอยู่แล้วครับ คือต้องการฟาซ่าตัวเดียว ตัวอื่นพี่มีหมดแล้วนะครับ ก็เสียไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าหายไปประมาณ พัน ประมาณพันนิดๆนะ ตอนนี้เสียไปประมาณ 1,600ได้มั้ง อ่ะ สุ่มครั้งต่อไปเลยครับ มาดูครับ เพราะมันจะมีเพชรส่วนต่างที่คืนกลับมาด้วยครับ เต็มกราฟ ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ได้ชัวร์ๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สุ่มสูงสุดเขาว่างั้นนะ ก็คือการันตีว่าคุณจะได้รับ1ในของรางวัลดังต่อไปนี้ หลังจากการสุ่ม2ครั้ง <coughs> อ๋อ ก็คือมันก็ราคาเท่ากันเนอะเราจะสุ่มทีละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ พี่ลองสุ่มครั้งเดียวเล่นนะ เพราะยังไงอีกรอบนึงไงพี่ก็ได้ ถ้ารอบนี้ไม่ได้อะ <laughs> ได้ฮีโร่นะครับ สุ่มอีกครั้งเลยครับ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันอย่างที่พี่เห็นแหละ พี่เห็นแล้วว่ามีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ สำหรับฟาซ่านะครับ น้ำตาจะไหล พี่ว่ารอบนี้ก็น่าจะโดนหลายอยู่แหละ
Payback time.
เป็นนกฟินิกซ์เลยนะครับสำหรับ skin ฟาซ่าตัวนี้ครับ โอ้ดูแผงหลังสวยมากเลยครับ คือพี่ว่าสีด้วยความเป็นนกฟินิกซ์นกเพลิงนะครับ สีมันเป็นแบบไฟชัดเจนมาก แต่ว่าตัวกระโปรงออกเป็นสีม่วงพี่ว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ น่าจะแบบไฟไปทั้งตัวเลยไหนๆก็จะไฟแล้วแล้วก็ทาสวยมากนะครับสำหรับ skin ฟาซ่า skin นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าเราโดนไปเท่าไหร่นะครับ กดยืนยันก่อน ตอนเริ่มคลิปเนี่ยพี่มีอยู่ 25,800 นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือ 20,700 ก็เสียไปประมาณเดี๋ยวลบนะครับ 27,712 นะครับ ก็เสียไปประมาณ 5,940 ไม่ใช่ 5,900 5,094 เพชรนะครับ 5,094 เพชรเนี่ยรวมกับดาวอีกประมาณ 400 ก็เสียไปประมาณ 5,500 แล้วกันสำหรับฟาซ่าตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณ 5,500 เพชรนะครับสำหรับน้องๆที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เติมเงินผ่านเว็บ Codashop นะครับ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับ เพียงใส่แค่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับ 5,500 เพชรครับ <laughs> แต่อาจจะไม่เกลือเหมือนพี่นะอาจจะแบบเติมแค่ 3,000 เพชรแล้วก็ได้นะแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rabbit LINE Pay นะครับ บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือบัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดได้หมดเลยครับส่วนน้องๆฝั่งลาวนะครับลาวโทรคมยูนิเทลแล้วก็ทีพัทครับแล้วก็ได้เหมือนกันวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะครับก็โอเคครับมาสุ่มกันให้ดูนะครับสำหรับนักสุ่มเกลือในตำนานอย่างเรานะครับก็ประมาณ 5,500 แล้วกัน ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ